สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Whychannel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไม ทำไม แล้วก็ทำไม ซึ่งเรามีคำตอบให้นะครับ สำหรับคำถามวันนี้ก็คือ ทำไมถ้าไม่กินเนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์จึงควรรู้เรื่องวิตามิน บี สิบสอง ซึ่งเรื่องนี้เราเราเคยพูดไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้จะมาเน้นอีกอีกอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ วิตามิน บี สิบสอง เนี่ยมีเฉพาะในสัตว์ในพืชไม่มีนะครับ และร่างกายผลิตเองไม่ได้ นั่นหมายความว่าเราต้องได้จากอาหารที่เรากินเข้าไปเท่านั้นนะครับ ทีนี้ ในคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยเขาก็ทราบว่าเขามีโอกาสจะขาดวิตามิน บี สิบสอง อ่าหลายๆคนก็อาจจะไปซื้อวิตามิน บี สิบสอง มากินทดแทนเพื่อป้องกันการขาดวิตามิน บี สิบสอง แต่เนื่องจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับ ว่ากินวิตามิน บี สิบสอง เท่าไหร่ แล้วมันถึงจะเกินขนาดจนมีผลข้างเคียงเนี่ย ยังมีน้อยมาก แต่ณปัจจุบัน ที่แนะนำ ในคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์และต้องการกินวิตามิน บี สิบสอง ทดแทนเนี่ยคือ ห้าพัน ไมโครกรัมต่อหนึ่งอาทิตย์นะครับต่อหนึ่งอาทิตย์ ทีนี้ วิตามิน บี สิบสอง ที่ขายเป็นเม็ด สำหรับกินสำหรับที่เอามากินทดแทนกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะขนาดเม็ดละห้าร้อยไมโครกรัม นั่นหมายความว่า เราก็ไม่ควรกินเกิน สิบ เม็ดต่ออาทิตย์นะครับ จะเป็นปริมาณที่ แนะนำว่ากินอย่างเงี้ย ไม่มีผลข้างเคียงจากการที่มีวิตามิน บี สิบสอง เกินนะครับ ทีนี้ถ้ากินขนาดเนี้ย มันเกิดไม่พอล่ะในคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์ไม่กินผลิตภัณฑ์จากสัตว์ถ้าไม่พอทดแทนไม่พอมันก็จะมีอาการของการขาดวิตามิน บี สิบสอง ทีนี้อาการนี้มันเป็นยังไงมันก็คือเป็นอาการของโรคโลหิตจางชนิดหนึ่งนะครับ เอ่อซึ่ง เมื่อเรามี เม็ดเลือดไม่พอเนี่ยร่างกายก็จะได้ออกซิเจนไม่พอ อาการที่เกิดขึ้นมันก็จะเป็นเรื่องการอ่อนเพลียไม่มีแรงเหนื่อยง่ายนะครับ หรือถ้ามากกว่านั้นการขาดวิตามิน บี สิบสอง มากกว่านั้นก็จะมีอาการชาที่ปลายมือปลายเท้าจากเส้นประสาท ที่ได้รับวิตามินไม่เพียงพอ หรือมากขึ้นไปอีกก็คือ มีผลกระทบต่อสมองเรื่องความจำเรื่องสมองเสื่อมหรือมีอาการซึมเศร้าได้เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการดังกล่าวแบบนี้แล้วเราเป็นคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนี่ย ก็ให้ไปพบแพทย์เพื่อให้แพทย์เป็นคน สั่งจ่ายยา จะได้อยู่ในการควบคุมดูแลของแพทย์นะครับ ครับวันนี้ก็จะมาเน้นในเรื่องว่ากินเท่าไหร่ถึงจะกินทดแทนเท่าไหร่ถึงจะไม่มีผลข้างเคียงนะครับครับวันนี้ก็จบการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Whychannel ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ เธอเชื่อตัวเองมากไปหรือเปล่า เธอคิดไปเองเธอเชื่อไปเองนะคนดี เจอฉันที่ไรมีข้อห้ามใหม่ทุกที ฉันไม่ดียังไง เธอว่าฉันคนไร้หัวใจ แล้วที่เต้นตุบตุบนี่มันอะไร เธอว่าฉันคนหลายใจ เอ็กซเรย์ที่ไรก็เห็นแค่หัวใจเดียว โปรดอย่ามองฉัน เหมือนเป็นคนไม่ดี จริงๆฉันนะคนดี เพียงเธอคิดมากไป ลองเปิดใจอีกที